สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนช่างชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มี เทคนิคดีๆมานำเสนออีกแล้วครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ เฟรม รถนะครับ เปลือกสีรถ คอนโซลกลางก็ว่าได้นะครับ มันจะมีสีขาวๆซีดๆเก่าๆอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าทำยังไง ถึงจะ เหมือนใหม่ โดยที่เราไม่ต้องพ่นสีสเปรย์นะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็จะมาดูวิธี ทำให้สีที่ซีดๆแบบนี้นะครับ กลับมาเหมือนใหม่โดยไม่ต้องพ่นสีสเปรย์นะครับ นี่คือร่องรอยที่เขาพ่นสีสเปรย์มาแล้วครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็จะใช้ด้วย hot air ตัวนี้นะครับ hot air ก็คือลมร้อนนะครับ ตั้งไว้ที่สามร้อยสี่สิบห้าองศานะครับ ลมหกสิบห้า อ่า ก็จัดการได้เลยครับ เป่าไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มดำแล้วนะครับ เราก็ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
Special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it.
อ่ะนี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับ
That can make sense. They hate
วิธีคืน วิธีคืนสีนะครับ รีเซ็ตสี
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to
ก็แว็กซี่มาลงก็จะ ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ ตรงที่มันเป็น ขอบนี่ครับ เห็นไหมผมเอามือลูบมันยังหายเลยนะครับ ที่เป็นรอยๆเนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็คืนมาแล้วนะครับ ถึงมันจะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ ดีกว่าที่เราพ่นสเปรย์นะครับ ก็สามารถกลับมาดำได้เหมือนเดิม ก็คงต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ส่วน hot air ผมก็จะปัก ไว้ให้ลิงก์ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ